La cara.
ก็สวัสดีทักทายนะครับพี่น้องครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ Channel เด็กหนองทองหลางครับวันนี้ครับจะพามาเว้ากันถึง ฝาจุดระบายนะครับ ตัวนี้เป็นฝาปิด ถังเก็บไฮดรอลิกนะครับน้ำมันไฮดรอลิก นี่ครับควรจะถอดออกมาล้างนะครับ เดี๋ยวกล้องโฟกัส นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งก่อนว่าอยู่จุดใดเนี่ย มันมีจุดใดเนี่ยนะครับ ถ้าห้ามบ่ล้าง อากาศมันก็จะบ่ถ่ายเทครับเพราะว่าตัวนี้เป็นจุดระบายอากาศ ถ้ามันตัน เวลามันดูด จะว่าจังไดล่ะมันอาจเกิดเหตุในถังบุบได้ครับนี่ครับจุดหนึ่ง ถังเก็บไฮดรอลิกนี่ครับตัวฝาปิดอยู่นี่นี่จุดแรก นี่จุดต่อมาครับมันจะมีอยู่นี่ อยู่หม่องฝาเติมน้ำมันอันนี้ ยู ดี ที ของตัวเลี้ยงแกนเพลาตัวนี้ครับเพลาตัวเดินนี่ นะครับจุดหนึ่งถอดหัวตัวนั้นออกมาอีกหัวหนึ่งนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่มี นี่ครับ อยู่แกนเพลาตัวนวดนี่ นี่จุดหนึ่งแต่ของผมเป็นฝาปิดจุกดำแต่ของเพื่อนๆอาจจะเป็นจุดแบบเดียวกันที่ผมถอดออกมานะครับ ครับมีอยู่สามจุดเนี่ยที่เอ่ยมา เดี๋ยวพาไปถอดครับไปลือเบิ่งว่าเป็นยังไง นี่ครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามช่องเรื่องน้องทองหลางให้ด้วยครับ ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ตัวนี้กะอ่าเอาเป็นความลับก่อน <laughs> เดี๋ยวมาอัปเดต เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ แต่ก็เลยบอกไปก่อนๆคลิปหน้านี้ล่ะเป็นโค้งตัวเอนะครับ จะอยู่ท่านปีนี้หรือบ่เดี๋ยวมาอัปเดตพี่น้องในเบิ่ง เดี๋ยวเอาหมุนจุกกันออกมา ตอนแรกมีปิ่นล็อกนะครับนี่ เขาถอด เขาถอดปิ่นล็อกมาก่อนคีมหุบนะครับถอดออกมาแล้วก็เป็น แผ่นจานเล็กตัวนี้ถอดออกมาครับ เดี๋ยวมันจะเป็นใยเกี่ยวคล้ายๆฝอยขัดหมออยู่ละบ้านผมเอิ้นฝอยขัดหมอเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราทำการถอดออกมาเบิ่งข้างในครับ ผมจะไม่มีขาจับกล่องนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับมาตอนไหนเลยครับได้ขาจับกล่องละ นี่ครับเขาถอดปินล็อกออกมาก่อน นี่ครับ ปินล็อกมา แล้วเป็นฝา แผ่นเล็กตัวนี้ กล่องโฟกัสบอกถอดออกมาครับแล้วก็ ดึงฝอยขัดหมอออกมา <laughs> ใยแก้วเล็กเล็กเอียงคนนี้ ดึงมาครับแล้วว่าเบิ่ง สภาพด้านใน อึ๊บโอ้ยนี่ครับ เห็นบ่ เบิ่งครับ กล่องมาโฟกัสให้พี่หน่อย เนี่ยครับขี้ดิน เศษฝุ่นเศษหยังมาอุดตันอยู่นี่เราทำการล้างกันนะครับ ทางที่ดีล้างน้ำมันเบนซินเลยครับมันจะสะอาดกว่า หรือสไลด์ล้างน้ำเปล่าก็ได้นี่ แล้วลมเป่าออกครับ นี่จุกมันจุกรูระบายมัน กลมๆน้อยๆนี่ครับอยู่หัวนี่ อยู่หัวฝาปิดมันนี่ อากาศมันก็จะดูดผ่านนี้นะครับเป็น ฝาระบายก็จะผ่านตัวกรองตัวนี้ ตัวนี้เป็นกรองดักฝุ่นนะครับดักเศษฝุ่นเราทำการล้างนะครับเพราะว่าถ้าเราบ่ล้าง ถ้า มันตันอุดตันแห้งๆมันเฮ็ดให้ ถังไฮดรอลิกเราเสียหายได้ ถังฝานะครับว่าจะเกิดการดูดถ่ายอากาศจังไดของมันครับผมบ่ฮู้กันแต่เขาแนะนำมา เพื่อนๆในทีมงานนี่แหละครับ ผมก็เลยมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ต่อ ให้เป็นประโยชน์นะครับ รถผมกับเป็น Dc เจ็ดสิบ ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาอัปเดตตู้แอร์พี่น้องเบิ่งนี่ <laughs> ตู้แอร์นะครับ ใจท่านปีนี้บ่บุ ว่าก็เริ่มเกี่ยวเขาแล้วมื้อนี้กะ เกี่ยวแล้วครับงานบ่หลายอะไร ก็เลยเข้าบ้านมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากพี่น้องนะครับก็ติดตามช่องเด็กหนองทองหลางให้ด้วยครับ ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ